อื้อหือบรรยากาศฝนตกยามเช้าๆพี่น้องจ้า บ้านเฮาถนนหนทางเปื้อนคัก กราบสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านและสมองสุบอน วันนี้มาพบมาพ้อก็ซ่องแม่ขิงคำบ้านนาพี่น้องจ้า มื้อนี้เฮาแบบว่าบ่ได้ลงดำนาพี่น้อง ให้พ่อแม่พ่อแม่เพิ่นลง อยู่เฮือนขายเครื่อง หืมปิ้งตับ อะไรเอาขึ้นลูก กินข้าวมาขึ้น
อะไร
สบายดีป่ะลุงและ
แม่ที่ไป ลองอันนี้
แม่นสองอันเอาไปขึ้น
เอาไปถีบมาเหรอ
เออเอาไปขึ้นเอาขึ้นใส่
ว่างใจไปหาแฟน
ฮะ
โดย
ยังก็เฮ้ย
โดยโดย สบายดีพี่น้อง
มาอีเสียมาเผามานั่งถาเอาอัน
โคตรโค
นั่งถาปิ้ง <laughs>
ป้าเนี่ยพวกจมมาเลย
อู้อู้อู้บ่ได้ดำนา
ไม่หลบไม่อู้สู้ไม่ไหวหรอ
เออ
จะกินยังพี่น้องเอ้ย
ใครแต่นางสิแล้วเลยพี่น้อง
จะกินยัง จะกินแกงทำไมกับ
อย่า
ร้านเช้าก็อยู่แล้วไม่นี่เมื่อน้อยปังเหรอมือน่ะ
เอา
ลงไปหากระเพาะซินในคอน มันกับว่านเนาะ ป้านข้างหน้าข้างหน้าเจือนเด้ฝนตกแห้งนะขาด
พนาค่ะ
ป้านข้างหน้าเมื่อยแรงมาไทยหน้าขาดหน้าโจนหน้าสำซองนิ้ว เคยหลานะ
ปกติปกติเธอก็จ่อยอยู่แล้ว
เออจนแบบ
เธอบ่ได้กินจุบกินจีบเนาะ
เออกินได้น้อยเดียวอิ่ม
กินน้อยเดียวแล้วอิ่มพี่น้องเวลาเฮาไปน่ะ
แม่น้อยเดียวก็อิ่ม
บ่ได้ว่าซนถ้าอยากกินหยังขอก็บ่ได้สะอ่อน
อันนี้เนาะร้านซาบอยู่แล้ววันนี้ผู้โดนลงกันห้าน้ำใหม่น้ำแหละ
กินน้อยเดียวกินแล้วแล้วขอกันแล้ว
กินแล้วก็แล้ว
บ่ได้อันสนใจน้ำของกิน
มาซื้อกับข้าวพี่น้องจ้า
ซื้อข้าวไปสู่ยิงจ่อยิงเทพ
นี่จ่อย
คนงานคนงานขาด
ให้ชื่อเพจ
คนงานที่ขาดบ่ได้
อืม จ่ายไปได้
จ้างนั่งบ่
เมื่อวานจ่ายเขาแรกไปหาแฟน
ยิงจ่อยนะ
กินอยู่นอนน้ำผู้ชายก็ซื้อให้กิน
<laughs> เอาทุกอย่าง
กินข้าวสี่มือหนึ่งสี่เวลา
สีเวลาพอ <laughs>
เอาสำนักเฮ้ยเนาะ
กินข้าว แนวกินกับบ่ได้หิวเนาะ
เนี่ยกินอยู่บ่ได้หิว
บ่ได้หอดได้หิว
บ่ได้หอได้หิว
บางเทื่อนี่เฮาดำหน้านี่พี่น้องพ่อใหญ่พายว่านี่นะจำปลาแดกเราอะ
อะไรก็มันก็เทียบแต่ออกเลย
ฮะ
โทรศัพท์ด้วยนี่
ถ้าแม่นว่าพี่สาวคนสวยบ่ซื้อให้เมื่อวานนี่นะขึ้นมานะจำปลาแดกคนว่า
โอ้ยเฮากับ เฮาก็มีเวลามาหาเรากันพี่น้องก็เมื่อย
เฮาอยู่ใกล้ๆเฮายังบ่ค่อยได้ไปเฮาก็ยาก พาพี่เพิ่นให้ซื้ออันของไปให้ยังกันจนเพิ่นมาเอาเอง เฮาก็บ่มีเวลาไปหาหาตาเพิ่นพี่น้องเอ้ย บรรยากาศฝนตกอุ้ย
โคตรโพ
ฝนตกลิ้นพี่น้องจ้ามื้อนี้
แข่งเนาะ
ฟ้าโทษอีเสี่ยว
น้องย่านถิ่นเสียวลายเด้
ขอบใจหลายๆพี่น้องพ้นโต๊ะผ่านโล่งกาแข่งมาซื้อซอย ขอบใจอีเสี่ยวละลายระวังแขมงอกเด้อ <laughs> ป้าฝนมึงเนี่ย
ช่างเพื่อนแห้งเด้อ
นะ คือบ่ใส่เสื้อกันเปื้อนนะกันพ้นน่ะ
อันนี้คือควายเมื่อเมื่อกันพี่น้อง
ป้า นางสิเมื่อแล้วพี่น้อง ฝนตกห้ามนางป้าฝนแห้งบ่แห้ง นางเมื่อละ ขอบใจนางอะไรพี่น้องที่มาอุดหนุนตลอด โอ้ ฝนตกแห้งมาเนี่ย จากแม่น้องเทนเมื่อพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
ฝนตกเศร้าเลยแม่ซอน
โดย
ให้กับเขามาแต่หน้าติ
โดยมามาเขาเลยสิเมื่อบัดนี้สิออกเมื่อพี่น้องเอ้ย ดำหน้าบริอยู่ได้กินหัว
<laughs> ล้าง
<laughs> เป็นปอบมองพี่น้องเอ้ยยามเลย
ล้างสุภาหน้าสู่ดิน
อ่ายามนี่เราบริอยู่เป็นพระได้เป็นยายซ้อนนะ
อืม
ปิวหน้าออกหน้าปิวขาบ้านอยู่ แต่ยามแรกผัดยามแรกผัดปิวไปบ้านนั่นปิวไปบ้านนี่
เมื่อยเนาะ
<laughs> ไม่ใหญ่ซ้อนจะเป็นบริอยู่ได้กินพี่น้องเอ้ย
นอนเบิ่งมันนะกำลังนอนเบิ่งอัน เขาเฮงจะแซ่บ้านนานบ้านน่ะนะ อันแพะแซงพี่ปอบสามแซงแม่นลิตอะ
เหมาะบ้านได้นะ
นี่ใกล้ๆเฮานี่แถวปักซอง
บ้านอาจารย์นี้
ฮะแถวปักซอง
เออมันก็จะแบ่งมาแล้วกระสือ
แม่นมาจักกระซื้อเขาเจ้าอ่ะ
อืมกระสือจังหวะมันมีกระสือแล้ว
สามผู้ได้อิน คำมาเขาไม่ลงเทือนเขาเจ้าว่าเนาะ โพดโพวะ
โผล่โผล่อีกได้
มันแบบว่าฝนตกเนาะ
ฝนตกมันออกเที่ยวหากิน
ออกออกเที่ยวหากินบ่อิน
มันหากินกบกินเขียดถ้ามันบก
พ้นนักกระเซ้าพี่น้องเอ้ย
ถ้ามัน ถ้าพ้นบโต้มันกระถาเดึกสงัดขึ้นมันออก
เอากาแฟนมวะ
กระเพนม
จักจอก
จอกซอง
เอาจอกหาหรือจอกเจ็ด
จอกหา
จอกหาพันเนาะ
โดยให้พอคำดีดอกสิไปพอแอนทงหนึ่ง สอง
เพิ่นซื้อไปให้ลูกชายเพิ่น
ให้ลูกซ้ายลูกซ้ายผู้ทำ แล้วก็อยากให้เพิ่นอยากให้เพิ่นพร อิ่มลอย
เขาว่าเพิ่นเจ็บอกซะบ่หน้าอกซะบ่
เจ็บอกว่านี่ ว่าสิไทยหน้าก็ได้บ่แล้วผัด มาคือที่ผัดโผส่งสรรหาผัด ไปซะนี่ผัดบ่ได้
ใครแน่บ่
บ่ได้เจ็บบัดนี้บ่ได้
ถูกให้เพิ่นไปที่เรียบร้อยสองแก้ว
อ่า พี่น้องเอ้ย เห็ดกับพี่ออกไปต้อนลูกชายผู้ไทยหน้า
ลูกสลาบ่ได้ฝากเงินมาให้บ่
ผาก ผากมาให้เลย
ดำจากน้ำหน้าบ่
จักแล้วเป็นผากมาให้
หามาให้ลายแต่
หมื่นหนึ่งพลหาพันก็ไม่เท่าซองผากหมื่นหนึ่ง
เอาคือให้เป็นตาซองไง
อันของบักซองหาของเพิ่นหา
เออก็ได้
จะอะไรได้พอจักเอาสำใดก็เอา เอาใส่หาเอาพ่อบ่ก็ จักอะไรพ่อแต่ว่าอันมาเฮียงอ่ะ เขาบอกพ่อจังโทรใหม่เด้อเพิ่นน่ะ
อืมเขาบอกเอาจักแสนหมดแล้ว
เออ ฝากว่าคือลูกชายลูกชายกับเราขาดอ่ะ
เออเฮ็ดบาบอย
อืม ลูกชายกับเราพ่อกี่พ่ออาร์ตอ่ะ
อ่า
สิหักเอาเท่าใดเงินมาเท่าซองให้ได้เอารถแม่เอ้ยเอามารถ
แล้วก็
อืม เอา
อืม
เมื่อนี้วันที่สิบห้าเนาะ
สุพรรณสิแล้วดิเขาไปน้องเทนนะ
ยังหน้าหกอันตะกะสามหน้าสาม
เขาของเขาเจ้าดำแต่เฮิงนะ
เออ
เฮาก็จะได้ไปดำซอยมือแป้นโลกาซอยมือเดียวกับ
ครับครับ อ่าก็ว่าพอดีตื่นมือสองว่ะแล้วโทรมาทายอีร้อยร้อยว่าสิไปซอยเพิ่นว่ะแอนมึงเบิ่งด้วยแล้วกูสิไปซอยโทรผ่านอีร้อยว่าบ่มีน้ำแม่เอ้ยเบิดโดนดูดเพิ่นน่ะค่ะ
บ่ได้ไปเลยบัดนี้ อืม
แม่พวกกำลังเตรียมว่าสิไปว่ะ บ่มาก็ได้แม่เอ้ยเบิดน้ำดูดแล้วเพิ่นน่ะก็เลยอย่า
ก็เลยอย่าซะบ่
เออเมื่อก็
ไป
จะลงโลกะบ่
หมดแล้ว
เออ พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเมื่อให้เมื่อหน้าก็บัดนี้
โทรอีเมซ้อนกับเมื่อแล้วพี่น้อง
เออเมื่อหน้า
หลังจากอีเมซ้อนเมื่อพี่น้อง เมียนลูกค้าเพิ่นมาส่งกาแฟนะคะอีกหาจอก ส่งกาแฟนม เพิ่นว่า ลูกค้าประจำพี่น้อง ยามหน้าเพิ่นก็สิมาซื้อประจำ กาแฟ กาแฟนมพี่น้องจ้าหาจอก จอกหนึ่งกาเฮาขายนะกะสิ ประมาณเศร้าบาทพี่น้องจอกละเศร้าบาทจอกใหญ่บ่พี่น้องจ้า สำนี จักหน่อยเพิ่นมาเอาพี่น้องจังสิใส่เพราะว่ายามมันละลายเพื่อเพิ่นสิ เพื่อเพิ่นสิหิวเมื่อเนาะ เฮาก็สิแยกน้ำแยกตอนให้เพิ่นพี่น้อง แยกน้ำให้เพิ่นสิฮอด เมื่อยามมันเปื่อยพี่ใหญ่ ให้เพิ่นเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ทางหาจอก ผู้พ่อใหญ่ย่างมาแล้วนี่นะ
สบายดี
ย่างแล้วก็ย่างมาอีก
ย่างมา เรียกเมื่อยมาหากินกาแฟเย็น
เพิ่นมาอุดหนุนประจำนะพี่น้อง ฮักกระดำหน้าบ่พ่อใหญ่
โดยเขาก็ดำ
ได้ สิแล้วแหละ
หางเหลว
ดำไปจากมือเลย
มาดำเลยทิศหนึ่ง
เออ ป้าพี่น้องแกผู้ใดผันมาหาบัดนี้ ว่างจากลูกค้า ป้า ตั้งแต่น่ะบ่เห็นมาหากันเลยเนาะ
ไปไกลมากายค่ะ
นางมาแบบเซอร์ไพรส์พี่น้อง
มาแบบสบายเลย
ตัวมากกับไผเฮ้ย
มาคนเดียว มาส่งอะไร มาส่งกาแฟให้เคยเลยเพิ่นเพิ่นซื้อซื้อกาแฟเพิ่นแยกน้ำเด้อเพิ่นเอาแต่น้ำเพลงเมื่อปัดตอนมันบ่เอา
เคยละ
เคยเคยแหละบอกเคย
อยู่ไส
อยู่บนปูนอยู่นั่นเอง
เออเพิ่นเพิ่นไปซื้อน้ำโต
เพิ่นมาไปจบลูกกันเจดาพ่ออยู่เมืองใหม่นะเพชรทองนะ
เออ
ซื้อน้ำเพิ่นแยกน้ำมันได้เจ๊ แยกอะไรกันได้เอาแต่น้ำเพลงแบบนี้ไป
แล้วแล้วเลือแต่น้ำกาแฟ
น้ำกาแฟไปอยู่พู
จักทง
เดียว
แล้วมาส่ง
ก็เลยมาส่ง
เออ <laughs> ป้าแต่แต่ว่า
เป็นเวนว่างเพลงก็เบอร์สองเข่าก่อน
<laughs>
เมนว่างเพลงกันบอกกันนะ
เจนนาตาลีพี่น้อง
อ่าอันนี้กินยังไงนะ
ปีหัวใจเฮ้ย
ใจใจผู้ใหญ่ใจยัง
หัวใจหมู
ใจใหญ่
<laughs>
ใจใหญ่เด้อพี่น้อง
ใจหมูพี่น้องเอ้ย
กี่คำใจใหญ่ใหญ่ ใจหมูไม่เท่าไหร่น้อยสิบพันบอก
ไม่สิบพันเลย
เอามากินก่อนเอามากินเล่นก่อนพี่น้องจะมาแซ่เห็นแต่ในเพจนางอรุณคือจะว่า คือจะว่าเรื่องไอ้หอยไปแต่แซ่แต่แซ่
มันมันตัวจริงนะคือดำ <laughs> เอาตัวจริงระดับเว้ย
ฮะ อ่ะก็มันกันมันกระพาดมาหลายชั่วโมงเลยดิ
แม่น
เศร้า
และระดับหน้านะ
นั่งเลี้ยวแต่เดือนรู้คนไหน
เออนางหวานนะบ่
โย โย เวทนากันโดนกันนั่นคือเก่าเฮ้ย
คือเก่าบ่เฮ้ย สภาพฮะน่ะบ่ได้
แต่ว่านั่งนะโพกว่าเก่าเลยเนาะเวทนานั่ง
พอพี่จังอ้วนอ้วน
โพกว่าเก่าได้
ฮะ
โพ
อืม
มากับพวกมาพี่น้อง เป็นผู้ชาย
เฮาคนงามบ่
เห็นผู้สาวพี่น้อง
มาเฮาคนงาม นางมานางกำริ้วมาซื้อซอยเลยพี่น้องเอ้ย
ซื้อซอยค่ะ
ขอบใจเฮ้ย
อันน้ำจิ้มเนี่ยอะไรนะ
จิลูกศิษย์
ก็ได้มากินกับอันนี้
เธออยากได้ก็อ่าน่ะจิ้มมันก็ได้
เอาเปรี้ยวจังเลยบอก
อ่าออกเปรี้ยวเฮ้ย
ไปนั่งหมักเปรี้ยวเอาคนจุกหน่อย
นางบริการเองพี่น้อง
บริการเองนะหมักที่สุ่มโศกพี่น้อง มาน้ำผ้าน่ะหลุดเท่าปฏิอันหลุด
เฮ้ยบ่ได้ไปหาเห็ดดิ
ที่บอกนะ
เอาเข้าไปเห็ดออกลาก็ได้พอดี
ไปบ่ได้บ่มี
บ่ได้บ่
อันมาน้ำทางหลุดมันเจือกหลุดอันหลุดหลุดใหญ่นะเอ้ยมันเห็ดขี้ตุ่มชัวนางจุดติ่มหัวนางบนเทวนี่นะ
<laughs>
ถ้าปัดติด
ทางเปื้อนยุมานะ
อุ้ยเพื่อนไหน ทางมันทางมันทางมันเฮาเพื่อนพี่น้อง ทางไฮโซ
แม่นทางเปื้อน
ทางเพื่อนค่ะทางกระซิเมื่อตะวิน
กระเรามืดจะเมื่อย <laughs>
บ่ได้ เมื่อมึงพ่อพี่บ้าว่าที่ไปรูปเป็นเรื่องข้าวนั่นนะ เมื่อไรนักก็มาหาผู้ชาย ผู้ชายหนัดนาง
หนัดมาใส่
ผู้ ทางบ้านนาโมงผู้
ดู
ข้ามมือคือตาพี่น้องเลย
ย
มือหดเฮือนแต่จนมาคำจนมามือ ฮิตทุ่มหนึ่งหดเฮือนนะ ครับ
ริวมา
เออผู้ชายมันจะเห็นหน้าอย่าเห็นหนวด ก็เลยมาให้เห็น
เห็นละตรงปกอยู่เลย
เห็นนางกา
ตรงปกคือเขาว่าอยู่
โบโบบ่ตรงเป้าปานใดนางก็อยากเปลี่ยนใจจักหน่อยนางก็เลยว่าอุ๊ย มันอยู่ในรูปก็คือบ่โลกมันเห็นตัวจริงมาแล้ว นางก็จะว่า ไปเมื่อก็เด้อฝนตกนางว่าสั้นๆนัดไปหานางอยู่ป่าผู้นัดนางเข้าป่าไป
ผู้ <laughs> ว้าวนาง
อืมแต่ว่าก็บ่มีหยังกันดอกพี่น้องนางก็ปฏิเสธปับปักเขาก็ดึงนาง
เฮ้ยแสดงว่าโต้บอกเกะนั่นคือเคลื่อนใครเมซอนข้าซอจอย
เขาดึงนางขึ้นหัวโพนนางก็บ่ขึ้นนะบ่ จะไปใช่จะพาเฮาขึ้นหัวโพนนางบ่ขึ้นได้
เออ
หัวโพนคือไปพาไปหัว
ถ้าลงสูงยังหวานนะเฮ้ย
เออ ถ้าว่าลงสู่กับประมาณมาขึ้นหัวโพนนางบ่ขึ้น เออทั้งเพื่อนผู้เดียวบอก
เอออยู่เฮือนผู้เดียวเฮ้ย แม่ลงลกกะ
เอามากินเลงอ้ายมา แม่ใหญ่ยังอยู่ดีไม่แห้งคือเก่าเนาะ
น้อแม่นอยู่ดีมีแฮงเฮ้ย
แม่ใหญ่เฮิงพ่อกันเถอะหนึ่งมาพี่
เอาพี่น้องฮักกะสิเก็บภาพบรรยากาศเพียงสำนีพี่น้องจ้าพบกันคลิปหน้าพี่น้องกับสบายด
ค่ะฝากช่องเด้อเจีลตาลีค่ะมาพ่อกันเถอะหนึ่งโดนๆฮะ